สวัสดีค่ะ ช่องอัมพรiceland chanel นะคะ วันนี้จะไปแช่น้ำ Sky Blue Lagoon ค่ะ คอยติดตามด้วยนะคะ ใส่ชุดว่ายน้ำสีสวย แช่น้ำ Blue Lagoon ค่ะ เชิญชมได้เลยนะคะ ที่ Sky Blue Lagoon ค่ะ เดี๋ยวโอเค
อันทูทักมินติ
ปากมินติ
จะให้แกถ่าย
สวัสดีค่ะ มา Sky Blue Lagoon นะคะ วันนี้มาทำรีวิว Sky Blue Lagoon ค่ะ
โอ้หนาวเด้อ เออเออส่ง
บัง Sky Blue Lagoon เลยบังป้าย
แย่งถ่ายรูปแกไม่ค่อยตั้ง
ฮัลโหล
ส่งความ
มาอาบน้ำแร่ค่ะ
ถ่ายให้พี่กับแกหน่อย
มาแช่น้ำหน่อยนะคะ วันนี้อากาศ
มาแช่น้ำแร่ค่ะ กายบุรกูลค่ะ
นี่น้ำตกจำลองของ Sky Blue Lagoon นะคะ เราจะทำรีวิวน้ำตก แช่น้ำอยู่ Blue Lagoon Sky Blue Lagoon ค่ะ สดชื่นนะคะ ทำน้ำตก